<laughs> ลืมเลยว่าใส่ชอบใช้ทอนตัวเนี้ย ขอบคุณออดอครับผมหนึ่งร้อยดาวฮะ ด้านบนนี้บีบกดดันมานี่ก็เบบี้รีเซ็ตไปครับยิงจิ้มย้ำต่อเนื่องผมผมพร้อมกันฮะ ทางฝั่งตัวของปั๊ปปี้ผมแล้วก็ใส่ฮะสกอร์เป็นหนึ่งศูนย์ครับ Secret ครับได้ first blood เหมือนเกมที่แล้วฮะเรดไฟพ่นมา เอส โฟร์ วาบีลงไปครับสำหรับเล่นบอฟฟิงครับนิโก้เบบี้ฮะ ดูเลือดมานี้โซเฟนปาดเดือดกันไปโดดตีย้ำกันต่อไปเรียบร้อยครับผมนั่นดิเชอร์ตายฮะ สกอร์เป็น สองหนึ่งครับผมริสวอร์มเอฟไปครับผมเจ้าโนฟานิชาผมแล้วก็จับ สาบมาดูดเลือดค้างแล้วไว้ทำ damage กันต่อเนี่ยครับผมเมดิคลิกเด้งไปย้ำซอจัดการเฮสเกตไม่ได้ผมอิสราเอลระเบิดมาที่ได้ผมย้ำซอ ตีย้ำหนึ่งทีครับผมแล้วก็หวดลงไปผมย้ำซอตายฮะโดนลิมฆ่า วามีลงไปครับ เอฟ เอ็น จี แพ็กหลังเนี่ยนิโก้เบบี้แมอารีนาออฟบาดเปิดไว้สเปียร์ยันลงต่อครับผมตีเน้นตีเน้นแล้วก็ เอฟ เอ็น จี ตายเหมือนยืนแช่ขอบอารีนาไปนั่นเองฮะสเปราล็อกไว้ผมมาทั้งแมนครับแบทเทิลทรานเปิดมาครับผมโดนซาร์หยุดไว้ตีสูบเลือดทันบาทแล้วก็เทลยันลงต่อซัมมอนตีใส่มาทั้งแมนโดนโซเฟนบาดเต็มข้อผมเรียบร้อยไปสกอร์เป็นสี่สาม จัดการฆ่าโทวลอดมันได้ผมด้านบนนี้ดันมันเพลินเลยฮะ เอส โฟร์ ครับ เอส โฟร์ ว่าไง เอส โฟร์ อ้อมมาไล่นะโดปัปเป้ เปิดมาจังหวะนี้สเปียร์ครับอัดลงไปที่นี่ก็เบบี้ครับผมแต่สตาร์ทย้ำลงต่อได้ที่ใส่ใส่ตายฮะเรียบร้อยผม ลิมนั้นมากลางต่อลิม วาบล้อมลงมาด้านล่างนะก็เทลสตาร์ทย้ำลงต่อที่ด้านปั๊ปปี้ ดักก็ไนถอยออกไปได้หรือเปล่าถอยไปก่อนนะ คือนั้นไฮกราวครับเก็ตฮิวมา ไล่ล่ามาที่ด้านของเอสวอมนะก็เทลซันยัดลงไว้ที่เดนโปเบสเปียมา เอ็ม เอ็น จี เจออารีนาบัตรข้อไว้ต่อครับแต่ก็ไหนเข้ามาไม่ได้ผมหน้าแนบรวดไปโดดตีจากด้านข้างครับลิม ลิมไงต่อลิมนั้นถอยไปก่อนที สกอร์เป็นห้าต่อสี่ครับ ส่วนทางด้านมาทำแมนผมสโลคิวแฮนสเกตไปครับในมิดเลนสเปียร์ยัดลงต่ออีกแล้วรอบครับผมมีการวางต้นไม้ดักแล้วก็สเปียร์ครับเนี่ยก็รีบพุ่งผ่านไปสามกันยับแล้วก็เซเลนยับต่ออีกทีทางด้านลิมตายผมเรียบร้อยไปหนึ่งฮะนี่ก็ไปบี้ว้าพิลงมาผมฆ่านั่นผมปั๊ปปี้เนาะปั๊ปปี้ไม่ล่าผมนี่ก็ดาวเทลซันลงไปที่ตัวของนิชา นิชาผมคูดาวสูบเลือดหมุนมาฮะ ปั๊มเมจิกวานลงต่อยที่เซเลนซาผมแล้วก็ดูเลือดค้างไว้นี่บอดี้บล็อกบอดี้บล็อกทาวว่ายิงเวฟฟอร์มตามหลังอันดับที่ไซก็ไปดับเบิลคิวตรงกลางนี้ครับผมดับเบิลดาเมจครับมาทำแมนตีเซนเนสบอลตบมาติดเอ็นส์แน่ติดรากติดรากไปแล้วก็ถอยกลับมาครับถึงได้โดนของมาทำแมน เปิดมาจังหวะนี้เดดวอนอัดเข้าเต็มแม็กไปแฮนสเก็ตตายผมเย็บซอแอบทีเพลอฮะ พาเลซี่แคร็กนะผม แล้วก็เมดิกเดดวอร์ดไปเลยฮะ พาเลซี่แคร็กมาสามเต็มข้อไซเลนย้ำต่อตีเข้าไปผม ไม่รบไม่รู้สีคลิปซอมเวฟย้ำต่อทีครับอินคลีสเมตกันแบบหนักๆแล้วเมดิกทิกเด้งมาต่อฮะดอกสุดท้ายตายเป็นไปที่เรียบร้อยผมเอสโฟดาเมจนเด้งมาพอดีและนี่ครับผมไล่ล่าต่อที่นิชานิชาตายเหมือนกันครับแลกกับดากอนไนท์ไปฮะ ทีม Secret แล้วก็ทีมอาริยัน ดาก็เดลซันยัดลงต่อครับมีบลิงนี่สะดวกสบายผมนิชาปั๊มเลือดสูบเลือดมาต่อเอาปิดไม่ลงแล้วนี่โซบลายจะขึ้นไว้รีนาบัตขั้นไว้ก่อนครับผมแล้วก็คลิปสวอลครับอัดเข้าเต็มแฮสเกตตายฮะ ดาก็ไหนจะมาดับเบิลดาก็เทลผมเจอเดนบอร์ดโซนเข้าไปฮะเอโซถอยหรือเปล่าด้านนี้ลิมครับผมเข้ามาปวดยับซอ ทางด้านลิมก็ตีไปผมยับซอที่เกือบตายผมโดนคลิปโดนคลิปตอดไว้ฮะ นี่ก็ไปมีเวฟฟอร์มเข้ามาใส่ด้านนิชาและพิมพ์ซ้าย แล้วก็ปีมาต่อซิลิกเชนจับล็อกมาต่อเนี่ยผมนิชาตายฮะสกอร์เป็นสิบต่อเก้าครับ
Bottom tower is under
สเปียร์ยัดลงต่อฮะ อารีนาบัตเปิดไปจังหวะนี้ผมสเลนยัดต่อลงสองครับพาราซิ่งแคลกไปฮะคลิปสวอปเวฟมาต่อหน้ากระแทกครับต่ออีกรอบของเอสโฟตายเวฟฟอร์ผ่านเข้ามาโซบายจับคืนไว้ทางด้านของนิชาตายเหมือนกันเจอสไปช็อตการผมกดฮิวก่อนครับปั๊ปเป้ฮะ เวียงขวาเด็ดไว้ที่ลิม ลิมจะโดดผูกหรือเปล่าพาราซิ่งแคลกไปซิลิกเชนล็อกไปที่ด้านของมาเวฟฟอร์มยัดต่ออันดับซ้ายไปกลิมเมอร์เคลือบให้ครับ บอดี้บล็อกยับกันไว้ทางด้านซ้ายผม ถอยออกไปได้ฮะ วาวิลงมาสตันดาวเทลยันต่อเซเลนลงไปครับจัดหนักที่แล้วก็ไหน ฝ่ายด้านเนชั่นเดดผมจะรอดเปล่าฮิวฟื้นมากระโดดตีใส่ด้านเนชั่นเดดไปฮะลิม ยิงเข้าไปต่อลีน่าบัตเปิดมาต่ออีกรอบผมแล้วก็กอปเป้สเปียร์สเปียร์ทิ้งเกินมาเหมือนกันสเปราดึงจับล็อกไว้ที่ด้านนิชานิชายืนไม่ไหวผมแล้วลายไปฮะเดดบอลจะดึงข้าผมยิงกดทางด้านดาวก็ได้เวฟฟอร์ก็มาด้านผิดซ้ายผ่านครับนิโกเบบี้ นิโกเบบี้ยิงใส่ด้านยาวซอ สามเป็นเซอร์ไปผมแล้วก็ถอยเปิดมือดูฮิวค้างไว้ครับเยบซอดิทูเบตยิงเข้าเต็มหลังใต้นี่ครับดาก็เดี๋ยวซันครับผมหยุดไว้พ้นเบรดไฟไปเปิดบีเคบีมาไม่ได้ทานสับย้ำผมสี่หนึ่งจะไหวหรือเปล่าพี่ โผล่มาสเปียร์ช่วยผมใส่จัดหนักไปผมลิฟต์ตายมาเทอร์แมนได้กริมเมอร์มาเครื่องไปก่อนครับปั๊ปปี้เป็นตัวตายตัวแทนหรือเปล่าบลิงมาเปลี่ยนเป้าหมายเป็นได้ลงมามาเจอสปาวจับล็อกไว้เรียบร้อยครับผมไก่สุดตอนนี้เป็นปั๊ปปี้ฮะสมองอ้อมมาสกาย ฟาร์มอยู่อูเข้าอูนะผมดาก็เนลสันยกอัดลงไปที่ดาวเอชเนตโดนช็อตการยิงล่วงไปแล้ว บอมปิ้งจะขึ้นไปเนอร์บีเคบีอาร์ด้านหลังนี้ครับผมเคลียร์ครับ กับเรื่องมาไงต่อโซนเฟดบาร์ครับผมอัดเข้าไว้ไซเลนยันต่อที่ไซใส่อารีนาบัตรข้อไปก่อนครับจัดการเคเกได้เฮสเกตเฮสเกตกัดฟันยิงกัดฟันตีไปฮะ เปิดมาต่อครับยืนเกาอยู่ในอารีนาเฮสเกตตายสกอร์ขึ้นตัดไปที่เอสโฟเอสโฟได้อีกเซลเครื่องไว้ต่ออีกทีครับผม ระเบิดครับ มีมาเป็นแบชเชอร์ผมโดนชนกันเข้าไปฮะกลิมเมอร์เคลือบกันไว้อยู่ผมอารีนาบัตรจับข้อไว้ต่อโดดถอยออกจากอารีนาได้เปล่าเป็นเรื่องดังก็ได้ยืนหยัดอยู่ครับผมเปิดบีกบีมาหวดยับเลยครับผมที่ได้มาทำแมนผมฆ่าได้เอสโฟไปได้ครับเดนฟอร์ดยิงในอารีนาแบบฟรีๆยิงแบบฟรีๆยิงกดดันยับผมผมโบคอมโบมาทีม Secret ทางป่ามาตีใส่หนักตอบติดตบติดรูทไฟไว้เรียบร้อยผม ลิเชนจับล็อกไว้ครับผม โอ้ยดันผ่านเข้ามาไซเลนย้ำมาต่ออีกเสือระเบิดผ่านเข้าไปเวฟฟอร์มอัดทีครับผมนิชาตายผมยิงเชิดกันอัดเขาย้ำต่อร่วงไปอีกหนึ่งครับปั๊บเป้ฮะ บิยอนก็ไล่บิยอนก็ไล่รัวๆครับผมนิโกเบบี้ครับนิโกเบบี้นี่ฆ่าไปสิบตายหนึ่งนะฮะ อารีนาบาดดังเดลสันยัดต่อไปนิโกเบบี้ครับผมไงต่อเก็บเอจีสไปได้ครับฝั่งนั้นใส่ตาผมจะเข้ามาโฉบครับ มาดูวอปโปคอมโบดังเดลสันลงต่อที่บิชเตอร์เกมเมอร์เครื่องไว้เปิดเข้ามาโซฟลายเครื่องไว้ต่อบิชเตอร์ตายมีบายแบ็กผมมาทำแมนไล่ยิงล้วงด้านหลังครับเครื่องเขียวไปที่ได้ของเอฟจีเอฟจีรอดไปได้ฮะ เวฟฟอร์มเข้ามาครับสเปียร์ไม่โดนครับนิโกเบบี้แยกล่างยิงแล้วอารีนาเอาบัตรขั้นไปแล้วถึงซ้ายผมจากสี่เก้าผมใส่ตายแล้วต่อด้วยมาทำแมนมาทำแมนไม่รอดฮะ อาจจะมีเกมสามหรือเปล่าครับคู่นี้ เอาละครับทำให้พระเจ้าหลังเลือดได้ผมเลือดทีมมาเรียน ตี tower กันต่อไปฮะนิโกเบบี้ หรือจะเป็นทางด้านโดของฝั่งทีม Secret พิเกต comeback ฮะ comeback อิสราเอล แต่ตอนนี้เราบ้านมันเพลินครับเวลาเหลือๆครับด้านทีมมาเรียน ขึ้นด้านบนต่อไม่เวฟฟอร์มมาปั๊บเป้ผมสไลด์ออกครับแล้วก็กลิปเปอร์ตัวเองไว้ก่อน วาบิลมาสเกตครับผมสเปลแล้วก็เนจิคอร์ เอาเวอร์ระเบิดครับผมโอ้โหเธอเดียวเมกาเคยเอาปั๊ปปี้จีจีเลยแล้วกันฮะ ต่อในเกมหน้าดีกว่าครับสู้ไปก็เหนื่อยฮะ ทางด้านโอของฝั่งมอฟฟิงนี่อิมบาจะจัดแล้วครับ เงินทัดเทียมเรื่องโทวอลอดได้ครับ นิโกเบบี้ นำพาอาริอันครับชนะไปฮะในเกมที่สอง ยี่สิบสี่ต่อสิบห้าครับเงินนำยาวๆนิดๆนะฮะ ทางด้านโนของฝั่งทีม Secret ครับ ทีม Network โอ้จะจะจบเกมนี่เพิ่ง ดึงเงินกลับคืนมาได้ครับอาเลียนคนอึดสู้ทนจริงๆฆ่าไป สิบห้า ตายหนึ่งครับ ทางด้านโนของทีม อาริอันครับมอฟฟิงนิโกเบบี้ฮะ เจอเล่นละเอียดกลับคืนไปฮะจากนั้นอาริอันนั่นเอง จากตอนแรกผมบอกว่าฮีโร่ทีมอาริอันเนี่ยเหมือนจะเอาเยอะครับผม เอาเยอะแบบเอาเยอะจะจัดเลยฮะ แต่คำว่าเอาเยอะมันมีความหมายความในอยู่อย่างหนึ่งคือ ถ้าถ้าแตกพ่ายเนี่ยคือยาวครับผม ไหลยาวครับแต่ถ้าแบบต้นเกมได้ นะครับผมกลางเกมนี่เดือดจะจัดครับ late game ก็ยิ่งโหดนะฮะ ดูมอฟฟิงเป็นตัวอย่างครับ